สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็มาทำปลาสวายใหญ่ครับผม ตัวประมาณสามกว่าโลครับผมสามโลได้ นี่ครับแม่เอามาครับสายใหญ่ครับผม สายเป็นโลครับ โอ้ตัวใหญ่มาก อ่ะเดี๋ยวเราก็มาทำกัน ว่าจะทำ ปลาส้มครับปลาส้ม ทำทำปลาส้ม ตัวมันสามโลกว่าได้ครับ มีสายใหญ่ๆครับสายใหญ่เลย ตัดหัวนะ ก็เราก็ไม่เคยทำด้วย ตัดหัวใช่ไหม
นี่ก็เจอคนคนเดิน ปวดขาตกบันได
ว่าเราไม่เคยทำเลยท่านผู้ชมครั้งแรกที่ได้ทำครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยอะไรเงี้ยเต็ง
อ่าตัดหัวมาเลย
นี่นะ
เออตัดตัดตัดเลยตัดตัดทิ้งเลย
โหมีการอุ่นโอ้ยกระเด็นกระเด็นเต็ม
นี่นั่งนั่งไงอะห่างๆอะ
มีมีมีก็อมนวลเหลือเกิน
โอ้มีก็ไม่คม
มีไม่ครบไม่ให้ตัน
โอเคครับผมท่านผู้ชมวันนี้เราก็ มาแล่ดีกว่าเนาะแล่เอาเนื้อมันดีกว่า มามีดมันไม่คมด้วย เนี่ย เป็นครั้งแรกครับ ที่เคยทำครับ เป็นครั้งแรกอืม ต้องแล่แล่เอาเนื้ออย่างเดียว นั่นแหละ เอาไหม
ไม่รู้อ่ะ
จริง อ่ะกินไหม จริงคง จริง อ่าโอ้มัน
สว่างมันมันอยู่แล้ว ต้มไปต้มทำ ต้มยำได้
อืม
สับเลย ทำต้มสับ
ไงลูก โอ้เสียเปื่อนหมดละ
ไปอาบน้ำปลาไม่ต้องกลัวหรอก เสียเสียเส้นขาวออกยัง
โอ้ไม่เห็นดอกอยู่ไหนไหนดอก
ไม่รู้ว่าเหม็นนะ จะทำอะไรจะคอไหม
อยู่ดอก
ฮัลโหล ว่าไง อ๋อโอเคจ้ะ
โอ้โหมันเพียบเลย จะมีแหละ
ฮะ
โอ้ย น่ะตัวแตก ที่แรกว่าเราจะหั่นนะครับผมตอนนี้เรา เอาวิธีแบบง่ายๆเนาะ ไล่เอาแต่เนื้อครับ สวายใหญ่ เราก็แล่เป็นที่เรียบร้อยครับ